ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปในกลุ่มของ S Mone Smooth ค่ะ ได้แก่ผลิตภัณฑ์ S Mone Smooth Silky Loose Powder ซึ่งมาด้วยกันสำหรับ สอง เฉดสีด้วยกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่เนื้อแป้งเนี่ยมีความนุ่มพิเศษค่ะ มีคุณสมบัติเป็นมอยเจอไรเซอร์ช่วยในเรื่องของการรักษาแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่ผิวโดยที่ไม่ทิ้งความมันไว้บนใบหน้านะคะ ช่วยให้ครีมรองพื้นติดใบหน้าได้ดีมากขึ้น รวมถึงเนื้อแป้งที่ละเอียดเนี่ยเหมาะมากที่จะทาทับลงบนผิวหน้าหลังจากการรองพื้นค่ะ ถือว่าเป็นแป้งที่ใช้ในการเซตรองพื้นได้ดีเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะยังทำให้ผิวดูนวลเนียนเป็นธรรมชาตินะคะ ดูดซับความมันหลังการแต่งหน้าได้ดีมากนะคะ ที่สำคัญคือสามารถกลืนไปกับผิวแล้วก็ทำให้อ่าเวลาหลังจากรองพื้นแล้วเนี่ยทำให้หน้าดูไบรท์แล้วก็เขาเรียกว่าเนียนแล้วก็ไม่ไม่มีความมันวาวบนใบหน้าได้ดีมากขึ้นด้วยหลายๆคนบอกว่าหลังจากการทาครีมรองพื้นนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะทาแป้งฝุ่นทับนะคะ ซึ่งแป้งฝุ่นเนี่ยชนไม่แนะนำให้เป็นการใช้แป้งเด็กในการเซตรองพื้น เพราะว่าแป้งเด็กทั่วไปเนี่ยไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้มีส่วนประกอบที่ทำมาโดยเฉพาะสำหรับผิวหน้านะคะ เขาทำมาสำหรับผิวเด็ก ซึ่งคุณอย่าลืมว่าผิวเด็กเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะรูขุมขนค่อนข้างละเอียดมากๆนะคะ แป้งเด็กก็เลยทำมาเพื่อตอบโจทย์ได้ แต่อย่าลืมว่าผิวหน้าของผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยไม่ได้มีรูขุมขนที่ละเอียดขนาดเด็กขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยไม่แนะนำให้ใช้แป้งฝุ่นของเด็กในการเซตรองพื้น ในส่วนของ Loose Powder เนี่ยอย่างที่บอกว่าเราทำเนื้อสีออกมาให้เหมาะกับการแต่งหน้านะคะ รวมถึง เวลาใช้เซตครีมรองพื้นเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้รองพื้นติดทนผิวหน้าแล้วก็ดูเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญก็คือในส่วนของ S Mone Silky Loose Powder เนี่ยนะคะ เป็นตัวที่เขาเรียกว่าช่วยลดความมันบนใบหน้า แล้วก็ช่วยให้รองพื้นไม่เปลี่ยนสีระหว่างวันค่ะ ด้วยส่วนผสมของ White Crystalline Powder นะคะ แล้วก็สารสกัดจากดอกเดซี่ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสไม่หมองคล้ำนะคะ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากผลไม้สีแดงตระกูลเบอร์รี่ของเกาหลีชื่อว่าโอมิจานะคะ เป็นตัวที่ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็กระจ่างใสมากขึ้นวิธีการใช้ในส่วนของตัว S Mone Smooth Silky Loose Powder เนี่ยนะคะ มี สอง วิธีด้วยกัน วิธีแรกคือการใช้พัฟนะคะ ตบแป้งกดแป้งฝุ่นเบาๆให้ทั่วใบหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เขาเรียกว่าแป้งเนี่ยเกาะกับผิวหน้าได้ดีมากๆนะคะ แนะนำให้ใช้หลังการลงรองพื้น หรือแบบที่สองคือการใช้แปรงค่ะ ขนาดใหญ่ๆหน่อยแตะแป้งฝุ่นแล้วก็ลูบไล้ให้ทั่วใบหน้า วิธีนี้แนะนำค่ะ เพราะว่าการใช้แปรงขนาดใหญ่ๆ แล้วก็แตะแล้วก็ไล้ทั่วใบหน้าเนี่ยจะทำให้เขาเรียกว่าตัว loose powder เนี่ยกระจายทั่วใบหน้าได้ดี แล้วก็ดูบางเบาเป็นธรรมชาติมากที่สุดด้วยนั่นเองค่ะ